สวัสดีครับ เจอกับผมสมชัยเลสซิ่งครับผม ทางช่องเคล็ดลับมอไซค์ วันนี้ผมจะมารีวิว ขายรถครับคันวันนี้ก็ขายรถมีโอครับ มีโอคันนี้เป็นมีโอตาโตครับ เครื่องดีเพิ่ง ฟิตเครื่องใหม่ครับ ไฟออกทุกจุดครับ ไฟออกทุกจุดแต่ดังครับ เครื่องสภาพประมาณ 80% ได้ครับ ชุดสีไม่มีแตกครับ ไฟเบรกออกครับ ไฟเบรกไฟท้ายออกครับผม ตอนนี้ยังไม่สตาร์ทครับ นะครับ มีขาดแค่ตัวครอบสายพานครับ ยังไม่ได้หาใส่ครับผม ยังไม่ได้หาวิธีทำครับ ที่มันเป็นรูนะครับ อาจจะปิดครับ เหมาะสำหรับคนที่ ชอบรถสตาร์ทมือครับ automatic ขาไม่ค่อยมีแรงสตาร์ทครับ สตาร์ทง่ายเบามือครับผม สตาร์ทเท้าก็ได้ สตาร์ทตีนก็ได้ครับ สตาร์ทมือก็ได้ สตาร์ทเท้าก็ได้ครับ นี่ครับ สตาร์ทเท้าได้ ก็คือรถ 80-85% ได้ครับ ข้อเสียอย่างเดียวครับ คันนี้ไม่มีเล่มครับ เหมาะสำหรับใช้งานบ้านนอกครับ ใช้งานบ้านนอก ไปส่งแล้วไปส่งลูกหลานครับ ไปโรงเรียนครับ สำหรับคนแก่หรือว่าคนทั่วไปทำงานที่ไม่ได้วิ่งเข้าเมืองครับ เพราะว่ารถมันไม่มีเล่มครับ รถมันนานแล้วครับ หลายปีแล้วเล่มหายครับ ถ้าเราโดนจับแล้วก็จะไม่มีเอาออกไม่ได้ครับผม ไฟออกทุกจุดครับผม คราวนี้ก็จะสตาร์ทให้ดูครับ สตาร์ทมือให้ดูพอดี มือฟังเสียงเครื่องกันครับ มีมือเดียวทำไงดี มือหนึ่งถือกล้อง มือหนึ่งต้องกำเบรก มือหนึ่งก็ต้องสตาร์ทมือครับ เดี๋ยวหาที่ตั้งก่อนครับ หาขาตั้งก่อนครับผม ขาตั้งเรียบร้อยครับ ขานี้จะสตาร์ทมือครับผม เราเบรก เราเปิดสวิตช์ครับ กำเบรกซ้ายครับ สตาร์ทครับ นะครับ ติดง่ายมากครับ ชึ่งเดียว ทีเดียวติดครับ ส่วนเครื่องยนต์ครับผม เครื่องยนต์ก็นิ่งมากครับ เงียบ เงียบแล้วก็นิ่งครับ ไม่มีควันครับ ไม่มีหอนครับ นะครับ พร้อมใช้งานยาวๆเลยครับ มันดูน้ำมันเครื่อง มันถ่ายน้ำมันเครื่อง ก็ใช้งานไม่น่าจะต่ำกว่า5 ปีครับ ใครที่สนใจก็ สามารถที่จะโทรมาได้ครับผม ผมจะทิ้งไว้หน้าคลิปครับผม ส่วนรถอยู่จังหวัดอุดรครับ ถ้าอยู่ในภายในจังหวัดอุดรถ้า ใครต้องการให้ไปส่ง ก็คิดค่าน้ำมันตามระยะทางครับผม ตามความเป็นจริงครับ ไม่ได้บวกเพิ่มครับผม ไฟออกครับ สูงต่ำครับ สูงมีต่ำมีครับ ครบครับ สำหรับคลิปนี้ ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามกดแชร์ด้วยครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ